ขัว
ใจฟองปลิวหายไปตามปอง
กระทะร่วง
ความหักที่เคยได้จากน้อง
ความเฮิมกินแซ่บๆถอน
บินไป คือ
แบ่งไว้น้อยหนึ่ง
นกเจ้า
กำลังกรอบๆ ครับมาเด้อ ลาดพร้าวซอยยี่สิบสาม ตามกันมาครับ
นก เจ้าบินเจยเจิดนี้หักเฮานี่อยู่คนละกำฟ้า
ยินใจเจิดนี้ อ้าว มานกมา
ขี่ขางอป่าบ้าใบ
เฮ็ดยังอยู่เพื่อน
บ่ควร
เปลี่ยนชื่อเอาบอกกันเนาะมึงเนาะ
คู่รถจะนาน้องใจประสงค์ห่างกลางบ้าน
ขัวเพิ่มพอแล้ว
ดง ใจฟองปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้อง
มาเมา มือสั่นแหน่จังน้อยนะครับ
ไปคือนกเจ้า
มือขึ้นกินบ่เบิด
นก เจ้าบินเจยเจิดนี้ฮัก
เขาดีเพียงฝัน
นี่อยู่คน
ละกำฟ้า
ที่ข้างอป่าบาใบ
ฟ้าบ้าใบ
บ่ควรคู่รถจะนา
กันนะ นอ
น้องใจประสงค์ห่างกลางบ้าน
เอาละซ้ำนี่พ่อแล้วเนาะ นี่ละก็นั่งนุ่มๆเมียก็นอนรับ
ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปอง
อดเด้อพี่แป๊ว
ความหักที่เคยได้จากน้อ
พี่แป๊วกินบ่กินเนี่ย <laughs>
ง
อันนี้ ถอนจักหน่อย มวยเบิ่งคักแล้วเนาะ
บินไป
เบิ่งคักแล้วเขาสิว่า
คือ นกเจ้า
ตอนนี้เมียยังรับอยู่ สบายโหดละ อันนี้เดี๋ยวจักหน่อยอาหารสิงโต ตื่นมาเพิ่นสิบ่มีกิน
ที่แสนจะยาวนาน คุณก็กำลังผ่อนคลายในอ่างอาบน้ำที่เต็มไปด้วยฟองสบู่ในขณะที่ภายนอกมีแต่ความวุ่นวายให้ค้นหาความสงบภายในตัวคุณภายในห้องนี้คือสถานที่อันแสนสงบของคุณมีเพียงแค่คุณสายน้ำเพลงฟังสบายๆและงั้นเหรอฉันรู้ฉันรู้ฉันไม่ควรอยู่ที่นี่ในทะเลแห่งความเงียบสงบแห่งนี้อัปเกรดเป็น
เปลี่ยนกล่องจังไรหนอ ใส่จานดีๆเลยเนาะ
YouTube Music Premium บนแอปหรือทางออนไลน์เพื่อความผ่อนคลายแบบไม่มีโฆษณากวนใจเริ่มทดลองใช้วันนี้ฟรีมีข้อกำหนดและเงื่อนไขในการใช้งาน
โอ้ยมือเดียว เฮ็ดจะได้หนอ
อ้ายผา มื้อใดสิมาขอฝนแต่งงาน
โอ้ย
อ้ายขอเวลาอีกสามปีเด้อ
โดนโพด คันฝนแต่งงานกับผู้อื่นบ่รู้นำเดะ
จั่งซั้นอ้ายขอเวลาอีกปีเดียวเด้อ อ้ายสิขยันเฮ็ดงาน เก็บเงิน แล้วก็ฟ้าวมาขอฝนแต่งงานเด้อ
สัญญาล่ะเด้อ
อ้ายสัญญา
บริตัดตัวนะครับสดๆมาเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับที่รับชม ทีนี้ถึงเวลาแสบแล้วนะครับ